สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันฮะ วันนี้วันพุธที่ เจ็ด เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับผม แอดมินตะ TCityzens คนเดิมนะครับ สำหรับข่าวสารของทีมรักของเราเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ก็จะเป็นประเด็นหลังเกมนะครับ ที่เมื่อคืนซิตี้เราบุกไปถล่มเซบีย่ามาได้ถึงถิ่น สี่ ประตูต่อศูนย์ในการเปิดหัวศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มของฤดูกาลนี้นั่นเองก็เป็นทางเออร์ลิง haaland กดเบิ้ลไป สอง ประตู แล้วก็ได้อีก สอง ประตูจากทางรูเบน ดิอาสและฟิลโฟเดนนะครับ ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมเนาะเนื้อหาในวันนี้นะครับ ทั้งนักเตะนะครับ ทั้งเป๊ปนะครับ รวมไปถึงเดี๋ยวมาพูด detail ในเกมกันด้วย เพราะว่าเมื่อคืนผมไม่ได้ไลฟ์หลังเกมนะครับ เดี๋ยวรวมมาในคลิปคลิปนี้เลยก็แล้วกัน แต่ก่อนอื่น ก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆจาก YouTube Channel TCityzens อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ สามารถติดต่อมาได้โดยตรงเลยนะครับของในเรื่องของสปอนเซอร์นะครับ หรือว่าจะติดต่อโฆษณาอะไรต่างๆ ใน contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิป ทุกๆไลฟ์เลยนะครับ ผมฝากเอาไว้ด้วย แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งในการสนับสนุนช่องนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของทาง Membership นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น มีแค่หนึ่งระดับนะครับ ก็สามารถไปกดสมัครเพื่อ support ช่องกันได้นะครับ ผมฝากเอาไว้ด้วย โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ในช่องทางชุมชนนะครับ ตอนโพสต์ line up ว่าเออขอไม่ไลฟ์แล้วกันนะครับ ตอนแรกว่าจะไลฟ์แต่คิดไปคิดมาไม่ไหวนะครับ เพราะเดี๋ยวเกมกับสเปอร์ห้าทุ่มครึ่งอีกนะครับ ก็โอ้โหกว่าจะเตะจบก็ตีหนึ่งตีสองไลฟ์จบตีสองพอดีนะครับ ก็เลยขอดูแล้วก็นอนแล้วกันเก็บแรงเอาไว้นะครับ ช่วงสุดสัปดาห์เดี๋ยวบิ๊กแมตช์กับสเปอร์นะครับ แล้วก็มาพูด detail ต่างๆในเกมนะครับ เป็นเอาเป็นคลิปช่วงเช้าก็แล้วกันนะฮะ โอเค ถ้างั้นไปเริ่มกันเลยนะครับ กับ detail ในเกมเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ซิตี้บุกไปที่สนามเหย้านะครับของทางเซบีย่าผลสกอร์เนี่ยออกมานะครับ สี่ ประตูต่อศูนย์อย่างที่ทราบกันนะครับ ก็เราได้ประตูจากทางเออร์ลิง haaland นะครับ สอง ประตู แล้วก็อีก สอง ประตูมาจากทางฟิลโฟเดน แล้วก็ทางรูเบน ดิอาสนะครับ เดี๋ยวไปไล่เรียงกันในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมด้วยนะครับ line up เนี่ยเมื่อวานที่ออกมานะครับ ก่อนเกมชุดนี้นะครับก็มีแอบเซอร์ไพรส์นิดๆในเรื่องของทาง แจ็คกิลิตนะครับแจ็คกิลิตที่ได้ลงมาเป็นตัวจริงนะครับตอนแรกผมก็คิดแล้วว่าเออกิลิตก็แน่นอนว่าจะมีชื่อเพราะว่าเดินทางมาเหมือนกับทางคาวินฟิลิปแต่ว่าไม่ได้คิดนะครับว่าจะลงมาเป็นตัวจริงเลยพอลงมาเป็นตัวจริงเลยก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน นะครับส่วนมานูเอลอาคานจีนะครับก็ ไม่ได้ผิดคาดสำหรับผมนะผมคิดว่าเขาน่าจะได้ลงมาเป็นตัวจริงเหมือนกับทางเซอร์จิโอโกเมสอยู่แล้วตอนแรก ที่พรีวิวไปเนี่ยฮูสกอร์จัดมาเป็น อาเก้เป็นคู่กลางกับดีอาร์สเนาะแล้วก็ แบ็กซ้าย อ๋อไม่ใช่สิฮูสกอร์เนี่ยจัดมาเป็นอาคันจี ยืนคู่กับดีอาร์สแล้วก็ อาเก้มาเป็นแบ็กซ้ายเนาะแต่ว่าสำหรับผมเองเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าโกเมสน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงในเกมกับเซบีย่าเมื่อคืนที่ผ่านมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นไปตามที่ผมคิด นะฮะส่วน แนวรุกนะครับก็อย่างที่บอกไปกิริตเซอร์ไพรส์มานะครับเกมนี้ก็ออกสตาร์ทเป็นโฟเดนกิริตแล้วก็ haaland นะครับในแนวรุกนั่นเอง detail ในเกม นะครับก็เราเปิด เอ่อเรียกว่าเปิดเกมมาเนี่ยในช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็โอ้โหเซบีย่านี่ เร่งเครื่องบีบใส่เราตั้งแต่ต้นนะครับประมาณช่วงห้านาทีแรกเนี่ยเซบีย่านี่ค่อนข้างจะคึกคักนะครับแล้วก็พยายามจะกดดันใส่เราด้วยนะครับห้านาทีผ่านไปซิตี้ก็ยังตั้งเกมตัวเองไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราเองก็พยายามจะ ควบคุมแล้วก็ control เกมให้ได้นั่นเอง นะครับเซบีย่าเกมนี้เนี่ยมาด้วยแผน หลังสามด้วยนะครับแล้วก็แบ็กอีกสองข้างทำให้ในการเล่นเกมรับของพวกเขาเนี่ยจะมี แนวรับเนี่ยที่เป็น back line เนี่ยถึงห้าคนนะครับซิตี้เนี่ยเจาะตรงกลางค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าตรงกลางก็มีมิดฟิลด์ยืนขวางอีกตั้งหลายคน นะครับทำให้เจาะตรงกลางยากเกมมันก็ออกไปทาง ขึ้นเกมริมเส้นซะมากกว่านะบอลมันก็โดนบังคับไปออกริมเส้นด้านกว้าง นะครับหลังจากผ่านไปสิบนาทีซิตี้เองก็เริ่มที่จะ เรียกว่าคลองเกมของตัวเองได้นะแต่ยังไม่ได้ถึงขนาดแบบสมบูรณ์นะครับก็คือพยายามตั้งเกมตัวเองได้และเริ่มตั้งตัวเองติดขึ้นมาแล้วนะครับ เค ดี บี มีโอกาสได้ยิงนะครับระหว่างนั้นเหินข้ามคานไป สอง ดอกเลยนะครับของเควินเดอบรอย นะครับแล้วก็พอเราเริ่มตั้งเกมติดนะครับช่วงสิบห้านาทีเนี่ยเกมเริ่มจะมาเป็นของซิตี้ นะครับแบบชัดเจนนะครับเซบีย่าก็ แทบจะไม่มีโอกาสนะครับ บุกใส่เราเลยก็เป็นทางซิตี้ขึงใส่จนซิตี้มาได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับในช่วงนาทีที่ยี่สิบ นะครับจากทางเออร์ลิงเบราท์ haaland ลูกนี้ก็เป็นการชิ่งจากริมเส้นฝั่งขวาของทางโฟเดนให้กับเดอบรอยแล้วก็ cross เข้ามาตรงกลาง haaland เนี่ยโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไม่มีกองหลังคนไหนของเซบีย่าวิ่งตาม haaland มาเลย นะมัวแต่ไปมองเควินเดอบรอยคลอสมานะครับคืออาจจะเป็นความฉลาดของ haaland ด้วยแหละที่สลัดตัวประกบได้นะไปรอที่เสาไกล นะวิ่งเข้ามาชาร์จนะครับเข้าฮอตแบบ โล่งๆคนเดียวขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับลูกนี้ในนาทีที่ ยี่สิบ ก็เป็นการแอสซิสต์ของทางเควินเดอบรอยด้วยพอเกมขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ผ่านไป ยี่สิบ นาทีหลังจากนั้นนะครับจนจบ สี่สิบห้า นาทีในครึ่งแรกเกมเป็นของซิตี้โดยแบบสมบูรณ์แบบนะครับเซบีย่าโอเคอาจจะมีแบบ ได้ลุ้นได้เสียวอะไรบ้างเล็กน้อยแต่น้อยมากๆนะครับ จบครึ่งแรกเนี่ยเป็นซิตี้ที่ ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับหลังจากนาทียี่สิบก็เป็น เป็นลูปของซิตี้ที่ขึงใส่พยายามหาประตูที่สองแต่ไม่ได้นะครับจบแค่ หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรกเท่านั้นสถิติในครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหซิตี้ มีโอกาสยิงเก้าครั้งนะครับ เซบีย่ามีแค่สองครั้งเปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยซิตี้มีถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเซบีย่าแค่สี่สิบเท่านั้น นะครับเป็นสถิติในช่วงครึ่งแรกนะครับพอลงมาครึ่งหลัง นะฮะก็เซบีย่าพยายามจะ กดดันใส่เราเหมือนเดิมเลยเหมือนช่วงครึ่งแรกนะครับในช่วงต้นนะเขาพวกเขาเองเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวลงมาด้วยนะครับเปลี่ยนตัวลงมานะครับเปลี่ยน ตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่ช่วงพักครึ่งแหละครึ่งหลังลงมาก็มีอ่า มี มีราฟาเมียเนี่ยนะราฟาเมียที่เป็นกองหน้าเนี่ยกับ ฮวนคอดานเนี่ยลงมานะครับก็เหมือนจะแอดตัวลุกเข้ามาเพื่อจะพยายามกดดันใส่เราในช่วงต้นเนี่ยก็ทำได้ดีด้วยนะในช่วงประมาณสัก สองสาม นาทีแรกของช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยก็ทำได้ดีในการบีบใส่เราแต่ว่า เค ดี บี เองนะครับจริงๆมีโอกาสได้หลุดไปยิงนะครับในช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยเป็นการที่เราตัดบอลได้แล้ว haaland ก็ส่งให้ เค ดี บี หลุดเข้าไปดวลกับผู้รักษาประตูของเซบีย่าโบโน่เนี่ย หนึ่งหนึ่งนะแต่ยิงด้วยซ้ายแล้วติดเซฟ นะครับก็ นั่นแหละ นะน่าเสียดายจังหวะนั้นน่าจะนำ สองศูนย์ ไปตั้งแต่จังหวะเดอบรอยและแต่ว่าซิตี้ก็หลังจากนั้นนะเซบีย่า กดดันเสร็จแล้วได้ไม่นานแป๊บเดียวนะครับในช่วงต้นของครึ่งหลังแล้วก็มาเป็นทางเราขึ้นนำ สองศูนย์ ได้นะครับจากทางฟิลโฟเดนลูกนี้ต้อง <laughs> ชื่นชมนะครับว่าโฟเดนนั้นโอ้โห นิ่งจริงๆนะครับพี่แกยึกยักอยู่ในกรอบนะครับหลังจากนั้นก็หาจังหวะเอี้ยวด้วยซ้ายนะครับยิงลอดหว่างขาแนวรับของเซบีย่าเข้าไปขึ้นนำ สองศูนย์ ในนาทีที่ ห้าสิบแปด หลังจากนั้นมาซิตี้ก็ครองเกมบุกใส่ได้หมดนะครับคุมเกมเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับมานำ สามศูนย์ จาก haaland คนเดิมเป็นลูกซ้ำนะครับที่โฟเดนยิงในในดอกแรกนะครับแล้ว haaland ก็มาซ้ำอยู่ถูกที่ถูกเวลาเป็นประตูที่สองในนาทีที่ หกสิบเจ็ด แล้วก็มาปิดกล่องได้นะครับในช่วงท้ายเกมจากทาง รูเบน ดิอาสนะครับเป็นลูก เป็นลูกเปิดนะครับลูกเปิดยัดเข้ามาตรงกลางจากทาง ชูเอาคันเซโลด้วย นะครับก็ดิอาสได้ยิงด้วยนะในเกมนี้ นะครับคันเซโลเนี่ยมีสองแอสซิสต์เลยนะครับลูกที่โฟเดนยิงเนี่ยคันเซโลก็เป็นคนจ่ายเหมือนกัน นะครับเมื่อวานนี้มานูเอล อาคันจีก็ประเดิมสนามกับซิตี้ได้ ดีมากๆเลย นะครับอืมดีมากๆเลยเรตติ้งก็ประมาณนี้นะครับจริงๆ Man of the Match เนี่ยทาง สโมสรให้เป็น ฟิลโฟเดน นะครับแต่เหมือนเควินเดอบรอยแป๊บหนึ่งนะฮะ เควินเดอบรอยเนี่ยจะได้รางวัลตรงนี้ของทาง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปนะครับทางฝ่ายจัดเนี่ยนะครับก็ให้เป็น Player of the Match ไปสำหรับเควินเดอบรอยแต่ว่าฝั่งสโมสรให้เป็น ฟิลโฟเดนนะที่เป็น Man of the Match นะครับ สำหรับ Player Focus ของผมที่ผมจดไว้นะมีสามคนที่อยากจะพูดถึง นะครับนั่นก็คือทาง มาเนลอาคันจีก่อนคนแรกก็แล้วกันผมรู้สึกว่าอาคันจีเนี่ยในเกมนี้สอบผ่านเลยนะสอบผ่านเลยสำหรับ เกมแรกนะครับของเขาในสีเสื้อเรือใบสีฟ้า เด่นๆเลยคือออกบอลฉลาด นะครับ แล้วก็ มีความนิ่งนะครับรูปร่างดี นั่นแล้วก็จ่ายบอลสั้นๆเนี่ยค่อนข้างแม่นมากๆเล่นง่าย นะครับออกบอลจากแนวรับที่เขาอยู่เนี่ยออกบอลฉลาดออกบอลดีได้เปรียบนะครับคือสเปคกองหลังซิตี้เลยอ่ะอืมผมว่าดีมากๆนะคือซ้อมกับทีมได้ไม่นานนะแต่ว่าทำได้ขนาดนี้ผมว่า สุดยอดอะถ้าถ้ามีมีชั่วโมงบินในการซ้อมในการเล่นกับเพื่อนนานๆเข้าเนี่ยผมว่าอาจจะพัฒนาได้ดีมากกว่านี้นะครับมองเผินๆนี่เหมือนกอมปานีเลยอ่ะสำหรับ ทางโมเดลอาคันจีนะครับในเรื่องของรูปร่างลักษณะนะฮะในเรื่องของการผ่านบอลในเรื่องของความนิ่งต่างๆอีกคนนึงนะครับ Player Focus ของผมก็คือทางเซอร์จิโอ โกเมสคนนี้นะครับเมื่อวานลงมาเป็นตัวเมื่อคืนลงเป็นตัวจริงนะครับก็ สังเกตหลักๆเลยในเรื่องรูปร่างก็ต้องบอกว่าเขาตัวเล็กนะสำหรับน้องนะครับน้องค่อนข้างตัวเล็ก ก็เหลี่ยมบอลในเรื่องของเกมรับเนี่ยก็ผมว่าพอใช้ได้นะครับแต่ว่ายังต้องปรับปรุงในในบางมิติในเรื่องของเกมรับแต่ในส่วนของเกมรุกนะครับก็อาจจะโดนบีฟมาว่าอาจจะยังแบบไม่ได้ให้แบบบุกเต็มสูบอะนะครับก็ยังไม่เห็นเติมไปสุดเส้นไป overlap cross สักเท่าไหร่แต่อาจจะแบบมี cross บ้างแต่ไม่ได้ไปสุดเส้นนะก็เติมไม่ได้ไม่ได้สุดขนาดนั้นแต่ว่ามีจังหวะเล่น link up กับเพื่อนร่วมทีมทางฝั่งซ้ายกับแจ็คกิลิตกับ ทาง กองกลางเนี่ยนะครับอย่างเบรนาโดอย่างเดอบรอยเนี่ยก็มีให้เห็น ทำได้ดีเหมือนกันนะครับที่หลักๆที่จุดเด่นก็คือ speed ค่อนข้างเร็วนะครับเอาตัวรอดได้ดี cross บอลกดดันเข้าไปในกรอบเนี่ย cross ได้ดีหลายๆครั้งเลยมีโอกาส haaland เนี่ยไปถึง haaland ด้วยนะแต่ haaland จบไม่ลง นะครับก็เรียกว่าในแนวรุกเนี่ยผมว่าถ้ามีโอกาสพัฒนากว่านี้เติมสุดกว่านี้มีอิสระกว่านี้ผมว่าแหลมเลยนะครับในเกมรุกนะแต่ในเกมรับอาจจะยังต้องปรับเชิงเกมรับมิติเกมรับบ้างเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยในเรื่องของรูปร่างอาจจะไม่ค่อยได้เปรียบสักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนตัวเล็กนะครับสำหรับเซอร์จิโอโกเมสแต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับถ้าเทียบเป็นเรตติ้งเนี่ยเต็มสิบเนี่ยผมให้เจ็ดเลยนะสำหรับเซอร์จิโอโกเมสอาคันจีเนี่ยผมให้ เจ็ดจุดห้า นะสำหรับเมื่อคืนนี้ส่วนอีกคนนึงพี่แจ็คของเรา นะครับพี่แจ็คกิลิช comeback กลับมาจากอาการบาดเจ็บได้นะครับแบบเซอร์ไพรส์เป็นตัวจริงด้วย นะครับลงเล่นไปประมาณสักหกสิบนาทีไหม นะแจ็คกิลิช อ่าหกสิบนาที นะครับสำหรับพี่แจ็คเนี่ยเมื่อวานผมให้เรตติ้งไปอยู่ที่เจ็ดคะแนนนะผมว่าพี่แจ็คกลับมาเนี่ย ในเกมนี้ดุดันเลยนะมีจังหวะลากทะลุทะลวงเนี่ยไปในกรอบเขตโทษมีตัดได้ยิงด้วยแต่เข้าหน้าต่างนะครับมีแทงให้เออร์ลิง haaland ได้ยิงนะครับแต่ก็ไม่เป็นประตูด้วยหนึ่งครั้งนะครับผมว่าโดยรวมแล้ว tempo แล้วก็เรื่องจังหวะการลากเลื้อยต่างๆเนี่ยเข้าที่เข้าทางนะแม้จะหายจะร้างสนามไปสักสักหลายเกม สองสาม เกมก็ตามแต่กลับมาคราวนี้ก็ยังดูพลิ้วเหมือนเดิมนะดูจะดุดันกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเรื่องจังหวะการแทงการจ่ายให้ haaland อาจจะยังต้องปรับนะเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นร่วมกันมาหลายเกมเพราะว่าบาดเจ็บไปนั่นเองแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการ comeback กลับมาที่ค่อนข้างดูมีชีวิตชีวาของพี่แจ็คนะครับเมื่อวานผมให้ไปเจ็ด เจ็ดคะแนน สำหรับตำแหน่งอื่นๆนะครับสำหรับเรตติ้งที่ผมให้ไว้เนี่ย นะครับก็เออร์ลิง haaland แน่นอนนะครับผมให้ แปดจุดห้า เท่ากับฟิลโฟเดนนะครับภาษีใกล้ๆกันเลยจะเลือกใครเป็น Man of the Match ก็ได้แต่สำหรับผมผมเลือกให้ โฟเดนแล้วกันนะครับผมว่าเขาค่อนข้างจะมี Impact กับแนวรุก กับเกมรุกนะครับของซิตี้ค่อนข้างมากเมื่อวานขยันด้วยนะครับเควินเดอบรอยแปดคะแนนสำหรับผมแบร์โดซินวาแปดคะแนนโรดี้ เจ็ดจุดห้า นะครับคันเซโลแปดคะแนนเพราะว่ามีสอง assist รูเบนดีอาสก็แปดเหมือนกันนะครับแปดเพราะมี มีมีประตูหนึ่งประตูแล้วก็แนวรับก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะครับอาคารจีก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรแล้วก็เป็นการเดบิวต์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ เจ็ดจุดห้า คะแนนคันเซโลจริงๆเนี่ยถ้าไม่ได้มีสอง assist นะผมว่าเมื่อวานก็แอบจะแป๊กๆเหมือนกันนะนะครับพยายามจะยิงหลายรอบนะเหมือนจะแบบ หวงบอลยิงไปหน่อยแต่ว่าก็มีสอง assist นะครับแล้วก็ช่วยขับเคลื่อนเกมรุกได้ดีทางฝั่งขวานะครับก็เอาไปแปดคะแนน สำหรับเรตติ้ง นะครับคนอื่นๆที่ลงมานะมีโคพาเมอร์ลงมาข้างหลังคาวินฟิลิปกุนโดกันอาวาเรสอาวาเรสมีจังหวะได้ยิงด้วยทีหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นประตูก็อาจจะไม่ได้ให้เรตติ้งไปแล้วกันนะเพราะว่าเวลาในสนามก็ค่อนข้างจะจำกัด นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ detail ในเกมแล้วก็พวกเรตติ้งต่างๆในเรื่องของการตัดเกรดแล้วก็ Player Focus ที่ผมพูดไปในเรื่องของนักเตะหลายคนที่ได้กลับมานะครับจากการบาดเจ็บได้เดบิวต์นะครับเป็นตัวจริงในเกมนี้ นะเมื่อคืนก็ มีหลายคู่นะครับมีดอร์ทมุนด์นะครับชนะโคปาเฮเกน สามศูนย์ นะครับมีมาดริดชนะเซลติก สามศูนย์ นะครับมีเปแอสเชชนะยูเวนตุส สองหนึ่ง นะฮะพลิกๆเลยก็เนี่ยเชลซีนะครับบุกไปแพ้ดินาโมซาเกร็บ หนึ่งศูนย์ นะแบบช็อกๆนะในกลุ่ม G ของเราซิตี้ก็นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับเก็บสามแต้มได้เหมือนดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์ชนะ โคปาเฮเกน สามศูนย์ ใช่ไหมซิตี้เราชนะ สี่ศูนย์ ก็เป็นได้เปรียบเรื่องลูกได้เสียก็ขึ้นไปนำจ่าฝูงนั่นเอง นะครับสำหรับกลุ่ม G ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มของเรานั่นเอง ทีนี้นะฮะดู detail ในเกมไปแล้วเมื่อวานเออร์ลิง haaland นะครับก็ยิงสองประตู มีสถิติออกมานะครับใน ยี่สิบ เกมแรกของเขาเนี่ยใน ยู ซี แอล เนี่ยเขาทำไปถึง ยี่สิบห้า ประตู ถ้าเทียบกันกับคริสเตียโนโรนัลโดที่ ยี่สิบ เกมแรกใน ยู ซี แอล ของของโรนัลโดเนี่ยยิงไม่ได้เลย นะครับคือ haaland นี่มันปีศาจชัดๆในใจผมยังคิดเลยว่า haaland มันยิงเยอะเกินไปแล้วไหมอะยิงเยอะจนน่ากลัวนะครับคือเจ็ดเกมรวมทุกรายการให้กับซิตี้ในซีซั่นนี้ยิงไปสิบสองประตูแล้วอะ มันมันมันระเบิดเกินนะฮะคือ haaland โพสต์หลังเกมด้วยนะนี่เป็นความรู้สึกนะครับบอกว่า the ยู ซี แอล is back นะ and I love it ก็คือ ผมรักมันนะครับ ยู ซี แอล กลับมาแล้วอะไรอย่างนี้อีกคนนึงเป็นกุนโดกันนะครับก็แบบ บอกว่าแบบ คิดภาพไม่ออกแล้วว่ามันจะดีอะไรอะไรจะดีไปกว่านี้ในในเรื่องของการเริ่ม ยู ซี แอล ในซีซั่นนี้นะครับคือทีมทำได้ดีมากๆเลย ก็ลงรูปทีมกอดกัน นะครับทีนี้มาดูควันหลงหลังเกมจริงๆกันบ้างแล้วนะฮะเป็นบทสัมภาษณ์ของทาง กุนซือของเราบ้างก็แล้วกันอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาโดยรวมแล้วเป๊ปบอกว่าพอใจฟอร์มนะครับการเล่นก็พอใจฟอร์มการเล่นของลูกทีมทุกๆคนในวันนี้นะครับแล้วก็พูดถึงนักเตะหลายๆคนไปเริ่มกันที่คนแรกแล้วกันเออร์ลิง เบราท์ haaland เมื่อวานเบิ้ลสองประตูนะครับเป๊ปบอกว่าตัวเลขจำนวนประตูที่เขาทำตลอดอาชีพการค้าแข้งนะครับในทีมก่อนๆก็ตามเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันเขามีเซนส์การทำประตูที่น่าเหลือเชื่อเราก็มีตัวเลขที่น่าทึ่งเหมือนกันในแง่ของการทำประตูนะครับในส่วนของเขาเองแล้วก็ทีมเองด้วยนะครับเราเองยังต้อง keep ฟอร์มแบบนี้ให้ ในนัดต่อๆไปให้ได้นะครับเราต้องดำเนินต่อไปในเรื่องของเอ่อฟอร์มการเล่นที่ดีแบบนี้นะครับเป๊ปบอกว่าฮูเดนอัลบาเรสเองจริงๆก็มีโอกาสได้ลงมาช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีด้วยนะแล้วก็มีโอกาสเช่นเดียวกันเป๊ปบอกว่าผมพูดไปหลายครั้งแล้วว่าเรามีกองหน้าที่น่าทึ่งสองคนนะครับเป๊ปบอกว่าในการต่อสู้กับท็อตแนมในเกมหน้าเนี่ยหวังว่าเราจะ keep ฟอร์มแบบนี้แล้วก็ทำ ฟอร์มการเล่นแบบนี้เนี่ยที่ดีแบบนี้เนี่ย continue ต่อไปได้นั่นเองในเกมนัดหน้าในเกมลีก นะครับก็เรียกว่าชื่นชมแหละนะทั้ง haaland ทั้งอัลวาเรสนะว่าเป็นกองหน้าที่ ที่ดีทั้งคู่เลยนะครับของทีม อีกคนนึงนะครับที่เป๊ปพูดถึงนั่นก็คือทางฟิลโฟเดนนะครับคือพูดถึงหลายคนนะนะครับฟิลโฟเดนเมื่อวานเป็น Man of the Match ที่สโมสรเลือกแล้วก็ผมเองก็เลือกเหมือนกันเป๊ปบอกว่าฟิลนั้นมีสิ่งที่น่าเหลือเชื่อนะครับเมื่อเกมก่อนเนี่ยในเกมลีกเนี่ยเขาอาจจะเล่นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักแต่แน่นอนว่าเราเห็นว่าเขาทำงานหนักแค่ไหนเวลาอยู่ในสนามทำงานทำงานทำงานหนักจริงๆให้กับทีมเขาเป็นคนคล่องแคล่วและมีจรรยาบรรณในการทำงานแบบชัดเจนมากๆคุณสามารถเล่นแย่ได้นะแต่ ทุกเกมนะครับต้องทำแบบโฟเดนฟิลทำแบบนั้นทุกเกมไม่ว่าเขาจะเล่นแย่หรือว่าเล่นดีก็ตามเขาเป็นคนที่ขยันทุ่มเททำงานอย่างหนักนั่นคือเหตุผลที่ ผมสมควรส่งเขาลงเล่นเป็นตัวจริงในทุกๆเกมนะครับแม้ว่าบางเกมเขาอาจจะเล่นแย่ไปบ้างแต่ในเรื่องของความทุ่มเทฟิลไม่เคยลดละและแสดงถึงความชัดเจนในเรื่องนั้นมาเสมอ นะครับนี่เป็นสิ่งที่เป๊ปพูดถึงนะว่าบางคนอาจจะแบบว่าโฟเดนเกมนี้เล่นไม่ดีทำไมส่งลงหรืออะไรเกมที่แล้วก็เล่นไม่ค่อยดีทำไมเกมนี้ส่งลง เป๊ปก็ตอบแล้วว่านอกเหนือจากเรื่องการเล่นที่ดีนะครับอย่างอื่นมันตอบโจทย์ด้วยในเรื่องของความขยันความทุ่มเทการทำงานอย่างหนักนะครับในสนาม อีกคนนึงนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเป๊ปพูดถึงคนนี้นะฮะปราการหลังคนใหม่ที่ได้เดบิวต์ก็คือทางมานูเอลอาคานจีนั่นเองนะครับก็เมื่อวาน เมื่อคืนสิ โคตรนิ่งนะครับ เนียนตาจ่ายบอลฉลาดจ่ายบอลแม่นยำ ไม่เล่นยากเล่นง่ายๆนี่แหละนะครับบางคนบอกร่างทรงกอมปานี เป๊ปบอกว่าเขาเนี่ยฝึกซ้อมกับเราแค่หนึ่งวันครึ่งเท่านั้นแต่เขาแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีประสบการณ์อะไรมาบ้างจากดอร์ทมุนด์เขาเป็นกองหลังตัวกลางที่ดีจริงๆนั่นคือเหตุผลที่แมนซิตี้ซื้อเขาเข้ามาร่วมทีมเขาทำได้ดีจริงๆทั้งในเรื่องของการโฟกัสความใส่ใจของเขาผมเห็นคุณภาพของเขาเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายคลึงกับทางไอเมริกลาป็อกเขาสามารถทำลายแนวป้องกันของฝั่งตรงข้ามเนี่ยด้วยการผ่านบอลเขาอ่านจังหวะและหาพื้นที่ว่างได้ดีมากจริงๆผมพอใจกับอาคันจีมากๆนะครับคือโหเป๊ปพูดขนาดนี้แสดงว่าเล่นได้ดีมากๆนะครับแม้ว่าจะฝึกซ้อมกับทีมได้ไม่นานนะแต่ว่าทุกคนเห็นครับว่ามันเขาเล่นได้นิ่งเนียนตาและออกบอลฉลาดเล่นง่ายๆนะครับคือสอบผ่านเลยอะนะครับผมให้เรตติ้งไว้ที่เท่าไหร่นะตอนแรก เจ็ดจุดห้า คะแนน จริงๆมีเจ็ดถึง แปด ได้แหละ แต่ว่าผมว่าน่าจะอยู่สัก เจ็ดจุดห้า นั่นแหละ เพราะว่ามันไม่ได้มีฟอร์มที่หวือหวาหรือว่าเรื่องของการทำประตูเข้ามาเพิ่มเติมหรือ assist นะครับ ก็จริงๆคือสอบผ่านเลยนะ เจ็ดจุดห้า ในเกมแรกแล้วซ้อมได้แป๊บเดียวเนี่ย คือทำผลงานได้ได้เกินคาดเลยสำหรับมานูเอลอาคันจี นะฮะ อีกคนนึง อันนี้เป็นสถิตินะครับของอาคันจีนะครับ คือสัมผัสบอล แปดสิบหก ครั้งนะครับ ผ่านบอลแม่นยำสำเร็จเนี่ยนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งนะ มีเปอร์เซ็นต์ผ่านบอล สำเร็จแม่นยำเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เคลียร์เคลียร์สกัดบอล สาม ครั้งนะครับ มี key pass สอง ครั้ง แล้วก็ เอาชนะในการดวลลูกภาคพื้นนะครับ ลูกบนดินเนี่ยนะครับสองครั้ง tackle สำเร็จ หนึ่ง ครั้ง intercept interception ตัดบอลสำเร็จ หนึ่ง ครั้ง ดวลชนะกลางอากาศ หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็ผ่านบอลยาว ผ่านบอลไกลเนี่ยสำเร็จได้ หนึ่ง ครั้งด้วย นะครับ เรียกว่า เจ็ดสิบเอ็ด accurate pass นี่จะเป็นผ่านบอลเข้าเป้า ผ่านบอลแบบ สำเร็จเข้าเป้าใน เจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง คิดเป็น แปดสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็คือ สุดยอดนะในเรื่องของ ของการเปิดตัวนะครับ แล้วก็เป็น clean sheet ด้วยนะครับสำหรับมานูเอลอาคันจีนะครับในเกมประเดิมสนามกับเซบีย่าเมื่อคืนนี้ เป๊ปพูดถึงพี่แจ็คของเราเหมือนกันเฮียแจ็คนะครับ เป๊ปบอกว่ากรีลิชเนี่ยกลับมาพร้อมความดุดันนะครับในเกมครึ่งแรกนะครับเขาดุดันมากๆ บางครั้งเขาอาจจะยังพลาดในการผ่านบอล ในในจังหวะสุดท้ายอยู่ แจ็คเนี่ยมีความสำคัญกับเรามากๆเลยในฤดูกาลนี้ และเขาก็กลับมาเล่นเกมได้ดีมากจริงๆนะครับก็อย่างที่พูดไปพี่แจ็คกลับมาเหมือน เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนไม่ได้แบบหายไปเพราะอาการบาดเจ็บอะคือทุกอย่างเนี่ยกลับมาแล้วยังพลิ้วยังพายังกล้าลากกล้าเลื้อย มีแข้งให้haaland ได้ยิงอีกนะฮะ นะครับแต่ก็ยังต้องปรับจูนนะครับในเรื่องของ จังหวะการเล่นกับเพื่อนด้วยนะครับเพราะว่าก็หายไปเนาะในนาทีในในสนามในเกมในเกม official กับเพื่อนร่วมทีม นะครับ ปิดท้ายกันที่ความรู้สึกของนักเตะกันบ้างก็แล้วกันนะครับ เมื่อกี้เป็นความความรู้สึกของเป๊ปนะครับ ทีนี้มาใน part ของความรู้สึกนักเตะกันนะครับเควินเดอบรอยนะฮะ player of the match ของเมื่อคืนนี้บอกว่า แน่นอนว่ามันเป็นสนามที่ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับรังเหย้าของเซบีย่ามันเป็นเกมเยือนของศึก ยู ซี แอล เกมแรกนะครับ และมันสำคัญมาก เราเนี่ยกำลังต้องปรับจูนการเล่นของตัวเองนะครับในในทัวร์นาเมนต์นี้ และผมคิดว่าทีมเนี่ยทำได้ดีมากๆในวันนี้ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่เราได้เริ่มรอบแบ่งกลุ่มด้วยชัยชนะ เค ดี บี ยังได้พูดถึง เออร์ลิง haaland ด้วยนะครับ เป๊ปทางเดอบรอยบอกว่าสำหรับ haaland แล้วเนี่ยมันคือการเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบ ผมคิดว่าวิธีที่เขาปรับตัวให้เข้ากับทีมของเรานั้นดีมากๆและชัดเจนนะครับนอกเหนือจากการทำประตูยังมีอีกส่วนหนึ่งของเกมและนั่นก็ยากกว่าที่จะปรับตัวให้เข้าหากันก็อาจจะบ่งบอกว่ามันยังมี part อื่นนะที่ haaland ยังต้องปรับให้เข้ากับทีมนอกเหนือจากเรื่องของการยิงประตู เดอบรอยบอกว่าถ้าเขาทำประตูได้เรื่อยๆเนี่ยเราก็รู้ว่ามันเป็นผลดีสำหรับทีมของเราอยู่แล้วนะครับผมเองพยายามทำงานของตัวเองแล้วก็พยายามเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอย่างถูกต้องและก็สร้างโอกาสให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมไม่รู้นะครับเหมือนกันว่าเขาจะวิ่งไปทางไหนแต่ผมรู้สึกว่ามันจะมีทางใดทางหนึ่งนะครับที่ เราเองจะ ไปเจอกันที่จุดนัดพบนะครับแล้วเขาเองก็สามารถทำประตูได้นั่นเอง นะครับนี่เป็นความรู้สึกของเควินเดอบรอย นะครับมีความรู้สึกของอีกคนหนึ่งอย่างมานูเอลอาคานจีนะครับที่เดบิวต์เมื่อวานนี้อาคานจีบอกว่าเพื่อนร่วมทีมใหม่ของเขาเนี่ยในทีมแมนซิตี้เนี่ยสนับสนุนเขาเป็นอย่างดีมากๆเลยผมมีความสุขกับมันนะครับผมมีความสุขกับคลีนชีทแล้วก็สามแต้มของทีม อาคานจียังได้กล่าวไปถึงช่วงก่อนที่เขาจะย้ายมาร่วมทีมแมนซิตี้ด้วยนะเขาบอกว่า haaland เนี่ยส่งข้อความมาเหมือนแบบมาชวนเขานะครับมาแบบโน้มน้าวให้เขามาร่วมทีมซิตี้นะครับแล้วก็เมื่อ ซิตี้โทรมาหาผมนะครับ ผมเองก็ไม่ต้องคิดให้มากเลยเพราะว่า haaland เนี่ยบอกแต่สิ่งที่ดีกับผมนะเกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้นะครับให้ผมฟังและผมเองก็มีความสุขมากๆเลยที่ได้ตัดสินใจมาร่วมทีมทีมนี้ นะครับนี่เป็นความรู้สึกของทาง มานูเอล อาคานจีนั่นเอง นะครับนี่ก็เป็นประเด็นทั้งหมด นะครับที่ผมรวบรวมมาให้นะครับหลังเกม detail ต่างๆที่เกิดขึ้นเรตติ้งตัดเกรด Player Focus ความรู้สึกควันหลงหลังเกมของทั้งเป๊ปแล้วก็นักเตะด้วยโปรแกรมหน้านะครับซิตี้จะมีโปรแกรม ในการเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเช็คดูแป๊บหนึ่งว่าเรา ไปเยือนหรือว่าเล่นในบ้าน นะครับ เราจะเปิดรัง เอ ที อาร์ Stadium นะครับเจอกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ในเกมลีกนั่นเอง ห้าทุ่มครึ่งวันเสาร์สุดสัปดาห์นี้วันเสาร์ที่สิบ นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยช่วงวันศุกร์นะครับก่อนเกมเนี่ยเดี๋ยวมีพรีวิวก่อนเกมนะครับวันศุกร์เดี๋ยวน้องชีสจะมานะครับน้องชีส The Voice นะครับก็ฝากแฟนๆมารอต้อนรับน้องชีสกันด้วยนะครับวันศุกร์พรีวิวก่อนเกมสามทุ่มนะก็เดี๋ยวนัดสเปอร์จะมีเล่นเกมแจกเสื้อด้วยนะครับใครยังไม่ได้ไปกด ติดตามแฟนเพจแล้วก็กด subscribe ช่องก็ไปกดด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่กดก็จะไม่มีสิทธิ์เล่นเกมชิงเสื้อลิขสิทธิ์แท้ของ Man City เสื้อเหย้าในฤดูกาลนี้ที่ผมจะแจกนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปคลิปนี้วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับการรายงานข่าวของผมใน Channel YouTube TCityzens ผมต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ Come on City!